CP Chick Finger Hot and Spicy
ชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำครับ โอ้โห นี่คือสัปดาห์สุดท้ายนะฮะในรอบ 48 คนคัดให้เหลือ 16 คนครับ และตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ เหลือผู้แข่งขันอีก 3 ท่านเท่านั้นครับ ผู้แข่งขันคนที่ 4 ครับ ความสดใสน่ารักและน้ำเสียงที่ไพเราะของสาวน้อยคนนี้ จะสร้างความสุขและความสดใสให้กับคนไทยทั้งประเทศครับ ไปพบกับเธอครับ น้องเต๋าธนัทพรครับ
มันกดดันแบบมันบอกไม่ถูกอะค่ะ
เด็กน้อยนะเด่นแน่ๆอยู่แล้ว การร้องเพลงแหล่เนี่ย action เนี่ยมันจะต้องบังคับให้น้อยที่สุดถ้างั้นมันจะไปเยอะแยะมากมาย ก็ให้น้องสื่อสารเรื่องการเล่าเรื่อง บอกให้เหมือนเล่านิทาน
จะกล่าวถึงองค์สิงห์กษัตริย์ตาออก รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาพบกับคุณครูเทียม ครูเทียมก็สอน แล้วก็ปรับลีลาให้เข้ากับเพลงค่ะ ขอให้เป็นกำลังใจให้น้องเต๋าด้วยนะคะ ถึงหนูจะตัวเล็กแต่หนูเล็กพริกขี้หนูนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จะกล่าวถึงองค์สิงห์กษัตราออกจากภาราเขาเดิน ดง อ่างคังกึงงังกึงงังงังเฮง เฮงกึงงังเงยพระเวสสันดรสุริยวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พ่อชาเลียชมนางมัตสี แม่กันกึงลายาอุ้มแก้วกันหา กุมารีออกตามเสด็จเอิงคังกึงงังกึงงังงังเฮง เฮงกึงงังเงย พระสามีเดินจอระเลีย นะมาในไพร ที่พาก่อนเนยก่อนอับมาว่าเย็นเย็นเย็นแต่ละเย็นเย็นเย็นระยะ ลงไรไร ฉันนี้น้อยน้อยน้ำมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำพี่ไร อยู่บนยอดยางบางหวนนะพระไทยนะให้ลังทางคิดถึงนะถึงสุรางที่เคยเลี้ยงสอนเอ้ยเจ้าเจ้า ว่าแววว่าเสียงสนองสำเนียงนำนะฉันนี้วอนเรียกผัววอยวอย สำออยอ่อนเที่ยวเร่ร่อน วารามาพี่ไร ร้องเรียกผัววอยว่าผัววอยทำไมนะถึงไม่หอยให้เมียชื่นใจ ว่าลาวลิงข้างกึ่ง กึ่งกึ่งกึ่ง กึ่งเอาบางลิงลมบางก็ลอยกลิ้งกลมตามลมมาพระพรายมาจับตะกองข้างกึ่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 งเฮง เฮงนึกเงยตะเกียกตะกายนะแล้วห้องหายระเหตุลอยเมื่อเราทั้งสี่นึก นะมาเดินไพร ไม่เห็นจะมีใครและน่ามาติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำมานะเป็นกรรมนะมาพลอยซัดให้เลื่อนลอย จากภารา มาสีอายนกเซอนักริกา ส่งเสียงจ้า ช่างน่าฟัง ว่าสาริกาน้ำนาที่นอกวังน้ำมันส่งเสียงดังน้ำนาวังเวงไพร ที่พาก่อนอาบมาว่าเย็นเย็นเย็นแต่ละเย็นเย็นเย็นระยับลงไรไรสีกษัตริย์ ก็คลาใครเข้าสู่พงไพร พนา ดอน ขอบคุณค่ะ
น้องเต๋านะครับ ในบทเพลงสี่กษัตริย์เดินดงนะครับ ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
เอาละครับ ทีนี้มาฟัง คำแนะนำคำชื่นชมจากท่านคณะกรรมการนะครับ
จริงๆแล้วไม่อยากออกความเห็นเลยนะฮะมันอยากชื่นชมอย่างเดียวเลย
ครับ
ลูกกิ้งก่ากิ้งกือเนี่ย <laughs> มันถือมันเป็นขั้นยากของเพลงนะฮะ แต่ก็ทำเหมือนง่ายมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นในโดยภาพรวมของการร้องเนี่ย ก็จะมาวัดกันที่ว่าเสียงเพราะหรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะโดยจังหวะลีลาแล้วมันใช่หมด
ขอบคุณค่ะ
พี่ฝนเห็นด้วยกับครูสลาที่ ร้องดีทุกอย่างแล้ว นอกนั้นไม่รู้จะแตะตรงไหนเพราะว่าน้องเต๋าเก่งอยู่แล้วแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆแต่อย่าหยุดฝึกฝนให้ฝึกฝนไปเรื่อยๆพี่ฝนเชื่อว่าความฝันที่น้องเต๋าจะได้เป็นนักร้องไม่ไกลเกินเอื้อมของน้องเต๋าเลยค่ะพี่ฝนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ มาถึงผู้เข้าแข่งขันท่านที่ 5 ครับ ไปพบกับเขาครับ ท็อปนรากรครับ
ก็ผมก็ได้เป็นตัวแทนมาถึงรอบ 48 คนสุดท้ายนี้ก็ถือว่า ดีใจมากแล้วครับ
เขาร้องเพลงหนาวลมที่เรนู เติมเสน่ห์เรื่องตาอย่างเดียว ให้เขาจิกหญิง ไม่รู้น้องจะจิกเป็นหรือเปล่านะแต่สอนไปเยอะมากว่าเฮ้ยเจอสาวสวยอะ มันจะต้อง ใส่หน้าไปให้เขาส่วนมากท็อปเขาจะเป็นคนหน้าเดียวแล้วร้องเสียงเราก็ให้เขาเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเติมเสน่ห์ผู้ชายเจ้าชู้เข้าไปเท่านั้นเอง เขามาเกือบเต็มแล้วน้ำเขาเกือบเต็มแก้มเราเติมไปนิดเดียวก็ดูดี ติดตามด้วยนะฮะน้องท็อปคนนี้ไม่ผิดหวังอะถ้าใครเชียร์นะ แอบลุ้นอยู่เหมือนกันครับ
สวัสดีครับ เรนูนครถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนางดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพลิง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริงสาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน เราเคยสัมพันธ์พลอดรักเมื่อคลาหน้าหนาวคืนฟ้าสกาวเหน็บหนาวน้ำค้าง หรือนั้น เพราะได้เคียงน้องถึงต้องหนาวตายไม่หวาดหวั่น รุ่งรางต้องร้างไกลกันสุดวันไหว ก่อนลาผ้าพวยร้อยพื้น ไม่ชื่นมันน้องอยู่ไกล ดูดอุร้อยหายไม่คลายหนาวได้ หรอกนา ห่างน้อง พี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลา จะกลับมาอบไอรักเก่า เย็นลมเห มันผ่านพันยิ่งพาสะท้อน ท่อน้องบางอ่อนก่อนนั้นเคยคลอเกลียเจ้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้าหนาว พี่ยังไม่ลืม นงเยาว์โอ้แม่สาว เรนู ขอบคุณครับ
หนาวลมที่เรนูนะครับน้องท็อปครับผม
ท็อปร้องหนาวลมที่เรนูคณะกรรมการทั้งคนเนี่ยหนาวใจมากเลย ที่บอกหนาวใจเพราะอะไรรู้ไหมแม้แต่คำว่าดูดอุร้อยไหเนี่ย ยังเพราะเลยคำว่าจริงๆคำว่าดูดอุเนี่ยมันไม่น่าที่จะมาทำให้เพราะได้แล้วก็ภาษาอักขระ ทุกอย่างอ่ะมันดูแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นมันหาไม่ได้
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ร้องเพลงลูกทุ่งที่ เพลงพวกนี้ถือว่าเป็นเพลงอมตะคงไม่มีอะไรที่จะแนะนำหรือที่จะสอนเพราะว่าผมไม่สามารถจะสอนคนที่ร้องเพลงได้ดีกว่าผม อย่างท็อป ชื่นชมชื่นชอบขอบใจลูกที่รักเพลงลูกทุ่งแค่นี้เองครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็คุยกับน้อง บอกเพลงนี้จีบหญิงนะ แต่น้องเขาเขินมากเพลงนี้เขินไม่ได้ถ้าเขินแล้วจะไม่ได้สาวเรนูนะลูกขอหนูโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
คณะกรรมการของเราได้ให้คำแนะนำแล้วก็ คำติชมที่เป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อครับชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำ
ล่อง เรือมาหารัก สักคน
ผมว่าตอนนี้โชคชะตากำลังจะฆ่ากรรมการครับ
ผลการตัดสินของคุณคือ